จ้ะ โอเคค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
อ่า
อ่ะเฟิร์นบทนี้รุนแรงเหมือนกันเนาะแบบกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
ค่ะแต่ว่าพอมีโอกาสได้อ่านประมาณ4-5ตอนแรกอยู่ค่ะก็รู้สึกว่าก็สนุกแล้วค่ะสนุกแล้วก็เห็นรอดูพัฒนาการของตัวละคร
เหมือนตลอดเวลาที่ผ่านมาเราก็ไม่ค่อยได้รับอะไรเพื่อรอตรงนี้ไหมคะหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะอย่างที่บอกว่าด้วยเรื่องนี้เขาค่อนข้างขยับมาเนาะแต่จริงๆแล้วคือตั้งใจมากๆกับเรื่องนี้อยู่แล้วแล้วก็เลยยังไม่ได้รับอะไรแล้วก็รอจริงๆอยากถ่ายทีละเรื่อง
ด้วยความที่แบบผู้ชายหลายคนแบบอาจจะมีบทพัฒนาการความแซ่บความอะไรเงี้ยกลัวมันจะคล้ายๆกับเรื่องที่ผ่านมา
ใช่
อืม
ไหมอะไรเงี้ย
เฟิร์นว่าแต่ละเรื่องตัวละครก็แค่ชื่อก็ไม่เหมือนกันแล้วเนาะแล้วเฟิร์นว่า character ทุกอย่างก็คนเขียนบทก็คนละคนทุกอย่างเฟิร์นก็ค่อยๆรอดูพัฒนาการแล้วก็เดี๋ยวรอบทมาแล้วก็ทำการบ้านไปตามบท
จะได้เห็นศักยภาพของเฟิร์นใน ver นี้แบบ
เฟิร์นเองมั่นใจใช่ไหม
ชัดเจนเลย
จริงๆก็ตั้งใจทำทุกเรื่องนะเต็มความสามารถหมดเลยค่ะ
เฟิร์นมองกลาง
กดดันตัวเองไหม พอต้องแบบมีคนมา
มีคนคาดหวังเยอะ
เออคาดหวัง
คนกดดันตั้งแต่ยังไม่เคยมีคนคาดหวังเฟิร์นเลยด้วยซ้ำค่ะคือได้ละครเรื่องไหนมาจะเป็นคนแบบโอ๊ยจะเล่นได้ไหมนะจะทำดีไหมนะอยู่แล้วในทุกเรื่องค่ะอันนี้ก็ตั้งใจไม่ต่างกับทุกเรื่องที่ผ่านมาเลยค่ะ
เออ เออ
เราไปเพิ่มเติมอะไรมาบ้างเรา เวิร์กช็อปหรืออะไร
ยังไม่เริ่มเวิร์กช็อปเลยค่ะแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวรอบทออกมาได้ระยะหนึ่งแล้วคิดว่าเดี๋ยวจะเตรียมเวิร์กช็อปแล้วก็จริงๆก็บอกเกริ่นกับคุณครูที่สอนมาไว้อยู่แล้วอะไรเงี้ยว่าอยากเรียนนะคะ
อันนี้คือเราเรียนเพิ่มเติมเองเพื่อเรื่องนี้เหรอหรือว่าตั้งใจเรียนอยู่แล้ว
เรื่อง
คือตั้งใจเรียนอยู่แล้วแล้วปกติก่อนละครแต่เรื่องก็จะมีส่งไปเวิร์กช็อปถ้าเรายังไม่มั่นใจอะไรหนูก็จะไปเรียนเพิ่มเองอยู่เรื่อยๆ
อืม
1 ใน 9นี่ตื่นเต้นกับใครมากที่สุดคะ
ทุกคนเลยค่ะทุกคนช่างมี character เฉพาะตัวตั้งแต่วันถ่าย
เออ
teaser รู้สึกว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าห้องแต่งตัวก็ไม่เคยเงียบเหงาอีกต่อไปค่ะ
อืม
ได้ได้
จริงๆมี limit ไหมของความ ถึงเนื้อถึงตัวหรือว่าฉาก love scene อะไรเงี้ยเพราะเฟิร์นต้องเข้ากับหนุ่มๆเยอะเนาะ
เพราะมันเป็นบทที่แรง
จริงๆอย่างของเฟิร์นทำกับพี่กู่มาหลายเรื่องเนาะพี่กู่ก็เป็นคนดูแลให้หมดทุกอย่างอยู่แล้วเราแค่ เข้าไปแสดงทั้งบททางการบ้านของเรามาพี่กู่ก็ดูแลทุกอย่าง4-5 วิพี่กู่ cut อะไรอย่างเงี้ยเราวางใจในพี่ๆของเรา
สบายใจได้กับการร่วมงานพี่ปู่
สบายใจมาก
อ่ะ
ช็อตใหม่นะ
ช็อตใหม่แล้วหนึ่ง
ไม่ ไม่แล้วได้ข่าวว่าแบบเราชอบชวนชาวบ้านเขาไปคุยทั่วเลยอย่างนี้
เราเหรอ
เออ
ปากมันก็พูดไปเรื่อยนะใครเดินผ่านอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะชอบเรียกชอบคุย
อ่ะ ไม่อย่างพี่โอ๊ตนี่ล่าสุดไงเขาบอกว่าถ้าเจอเข้ากับเฟิร์นมันคงต้องแบบเจ็บคออย่างนี้
เออชอบคุยกันบางทีมันใครก็จะยกเรื่องนึงมันก็คุยต่อไปจิ๊ดๆๆตอนถ่าย teaser คือคุยกันจนเขานับ5 4 3
จะทำให้เขาลำบากนะ
เขาทำให้เราลำบากค่ะใช่
อ๋อเหรอ
อ่ะอย่างเรื่องนี้ก็เข้ากับหนุ่มๆเยอะคุณน้องนายเขาแบบว่ายังไงบ้างคะแบบว่าเออต้องเจอหลายคน
คุณน้องนาย
เขาดู teaser เขาบอกว่าน่าสนใจ
เออ
ค่ะเขาอยากดู
เขาจะมีความแบบอุ้ยยังไงถึงเนื้อถึงตัวแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีแน่นอนค่ะเราเป็นนักแสดงเหมือนกันทั้งคู่อ่ะมันไม่มีใครแบบซีเรียสเรื่องพวกนี้หรอกค่ะ
จริง
คำ
เข้าใจ
พูดของคำว่าน่าสนใจนี่มันโทนเสียงไหนนะ
เออ
น่าสนใจจริงๆค่ะจริงๆเขาบอกว่า teaser น่าดูก็เลยบอก
เขาไม่ได้กัดฟันพูดใช่ไหมเฟิร์นนายอ่ะ
ไม่กาดไม่กาดไม่กาดมันน่าดูจริง
เออ
อ่ะเฟิร์นหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าแบบช่วงตั้งแต่มีประเด็นอะไรก่อนหน้านี้เกิดมาเหมือนไม่ค่อยมีรูปคู่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็ เบรกเพราะอะไรหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ นะคะปกติอย่างไอ้ที่เราทัวร์จังหวัดอะไรเงี้ยเราก็จะมีโอกาสได้ลงรูปแต่งหน้าถ่ายแต่งตัวอยู่ห้องเดียวกันอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันก็ไม่ได้หมดจังหวัดที่เราไปทัวร์แล้วอะไรก็อาจจะยังไม่ได้เห็นรูปคู่แล้วก็ด้วยการที่ทำงานเยอะกันทั้งคู่ด้วยแหละค่ะ
แต่ทุกครั้งเวลาที่เจอกันก็จะมีแบบภาพคู่ถ่ายเก็บไว้ตลอดใช่ไหมครับเฟิร์น
ก็มีเก็บไว้
เออ
เก็บไว้ดูเอง
หรือเราไม่อยากให้แบบกระแสมันต่อกระแสหรือเปล่าก็เลยแบบ
ไม่นะคะปกติพวกหนูก็ไม่ใช่คนที่ลงรูปคู่กันบ่อยอยู่แล้ว
อ๋อ เก็บไว้ดูเองเนี้ย
อยู่แล้ว
โอ้
ใช่ใช่ไม่ค่อยได้ลง
เยอะไหม
เออ
รูปคู่
เยอะไหมรูปคู่ที่ไปดูเอง
ก็ขึ้นอยู่ว่าวันนั้นแต่งหน้าไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ ถ้าไม่แต่งหน้าก็ถ่ายไม่ได้หรอหน้าสดขนาด
ก็น่ากลัวนิดนึงค่ะ
คือต้องสวยหล่อทั้งคู่ถึงจะถ่ายคู่กันนี่หรอ <laughs> เออ
พูดเล่นพูดเล่นไม่มี ก็ถ่ายเก็บไว้อะไรเงี้ย
เออแต่ตอนนี้ทุกอย่างมัน มวลรวมมันแบบผ่านเบาไปหรือยังหมายถึงแบบมวลรวมต่าง
เบาหรือยังเบา
โอเคนะคะโอเคเลยอย่างจะบอกแบบพอเราไม่เราเข้าใจมันตั้งแต่แรกด้วยแหละค่ะก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเรื่องแบบหนักหนาอะไรตัวเขาค่อยๆสบายใจขึ้นเราก็
ๆเออ
happy
เออ
สถานการณ์มันดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมเฟิร์นครับตอนนี้
เฟิร์นว่าดีนะคะ
นายเขาแบบก่อนหน้านี้เขาดูเครียดมาก
เขาดูเครียดเขาดู
เออตอนนี้แบบเฟิร์นค่อยในฐานะเราอย่างเงี้ยช่วยดูแลหรือผ่อนคลายเขายังไงบ้าง กำลังใจ
คือส่วนหนึ่งด้วยเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างเก่งเนาะแล้วพอให้เวลาเขาสักระยะหนึ่งตัวเขาก็ค่อยๆทำความเข้าใจกับหลายๆอย่างตัวเขาก็เบาลงส่วนเราอยู่ข้างๆเรา support อะไรได้ให้กำลังใจแล้วเราก็ทำในระยะที่เราทำได้
ต้องเล่นตลกตลกโชว์ไหม
เช่น เช่นนั้นเลย
เราตลกอยู่แล้ว
โอ้โห
เขาบอกว่าเราเป็นคนตลก
เอาแสดงว่าทุกวันที่เราอยู่กับเขาก็คือผ่อนคลาย
เออ
คือหนูจะเป็นคนแบบติดพูดไปเรื่อยติดอะไรอย่างเงี้ยนางก็จะแบบฟังแล้วก็ฮะมันพูดเรื่องอะไรแล้วก็ตลกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี
เออ เออ
นายเขาทันเราไหม
ไม่เคยเลยค่ะไม่
จริงเหรอ
หรอ
ค่อย บางทีพูดไปเรื่อยเขาบอกว่าอันนี้อะไรอ่ะ
เออเออแล้ว
เออ
บางที
เราต้องมานั่งอธิบายปะ
ก็มีบางทีเราจะมีคำประหลาดๆเช่นแบบเนี่ยแล้วเขาไม่คายตะขาบเหรอนายก็จะ
เออ
อะไรอ่ะ
ใครมันทำไมต้องอมตะขาบเห
ผู้ชายไม่เข้าใจ
เออ
รออะไรอย่างเงี้ยใครก็จะไม่เข้าใจว่าพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
คือตั้งแต่คบกันจนถึงตอนเนี้ยเขาพัฒนาขึ้นไหมกับการรับ
ด้วยความที่เราเป็น
เขาเริ่มเขาเก่งขึ้นเขาเริ่ม
มุกเรา
เออ
ทันเมื่อก่อนถ้ามีคำแปลกๆแบบตัวแม่หน้าพ่อหน้าใครนะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่เข้าใจ เราก็จะอ๋อทำไมอ๋อเขาไม่เข้าใจเขาเป็นผู้ชา
เอ
อ๋อ
ย
อ
เขาก็คือตบมุกเราได้แล้วตอนนี้
หลังๆเริ่มทันใช้ได้
หลัง
เออ
ภูมิใจ
ๆต้องสอนน้องนายเรียนรู้ศัพท์กระเทยนิดนึง
ไม่ เออ
มีกระเทยบลคำ
เออเหรอ มีช่วงนี้ด้วยเหรอ
เคย
มีทุกช่วง
เหรอ
เราสอน
เขาจะชอบอยากรู้ว่าอันนี้คืออะไรหรออันนี้แปล
เออ
เออ
ว่าอะไรหรออะไรเงี้ย
เราสอนอะไรเขาไปบ้างเราสอนอะไรเขาไปบ้าง
อุ้ยจริงๆมันเยอะมากเลยนะเดี๋ยวพอ
เออ
เออ
นึกอย่างนี้มันนึกไม่ออก
อันนี้เขาว้าวอ่ะ
ว้าวเนี่ยตะขาบนี่ก็ว้าวแล้วก็
จะข่าว ตัวแม่นะพ่อก็ว้าว
โอ้แล้วจะมีคำแปลกๆที่เราจะชอบพูดเร็วๆแบบเชิดเขาบอก
เออ
เออเช็ดอะไร
พูดอะไรอ่ะ พูดอะไรเชิดเชิดเชิดไง
ตอนนี้คือเขาเข้าคลาสกับสหกระเทยวรรณคำกับเธอแล้วเหรอ
ใช่เขาจะเริ่มติดคำพูดแปลกๆบางทีเขาก็บอกเฟิร์นว่าเชิด เออเลิศชอบ
ไม่แล้วเสียงเขาอ่ะเสียงเขาใหญ่ๆอ่ะ
เขาไม่ค่อย เขาจะเสียงสุภาพเขาจะไม่ได้อย่างเราแต่บางทีเขาฟังเราพูดมากมากมากเขาคงติดหู
เออ เออ เออเอากลายเป็นลูกกระเทยเลี้ยงไปแล้ว
สงสารเขานะคะ
อ่ะแต่ความสัมพันธ์เราก็ไปได้ดีเนาะ
ใช่มันพอเป็นเพื่อนมันสบายมันค่อนข้างเข้าใจว่าภาวะนี้เขาดีขึ้นนะเขาสบายหรือเขาเครียดอะไรอย่างเงี้ยเราจะสังเกตเห็นกันง่าย
อ่า
เฟิร์นคิดว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นบททดสอบสำหรับคู่เราไหมครับ
เฟิร์นไม่ได้คิดอะไรไปมากขนาดนั้นเฟิร์นรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้อะค่ะ
มันมีคำพูดแบบว่าห่วงใบเฟิร์นจังอะไรอย่างเงี้ยต้องเจออะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์นคิดยังไงบ้างกับตรงนี้
รู้สึกขอบคุณนะเฟิร์นรู้สึกว่าหลายๆคนก็เป็นห่วงเฟิร์นจริงๆไม่ใช่แค่เรื่องนี้หรอกมันมีหลายๆเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิตก็ยังเห็นแฟนๆที่อยู่ข้างๆตลอดอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆจริงๆก็เป็นความหวังดีเนาะที่เฟิร์นรู้สึกว่าไม่ใช่แค่เฟิร์นได้รับนายครอบครัวทุกคนได้รับหมดก็ดีใจค่ะ
เออ
แฟนๆก็ชมด้วยว่าเฟิร์นเป็นคนที่ strong มากแบบค่อน่ข้างที่จะ
ใช
รับมือกับเรื่องตรงนี้อยู่
รับมือกับ
เฟิร์นว่าเฟิร์นเข้าใจด้วยแหละค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นแค่ความเข้าใจเลยแล้วมันก็จะแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะแล้วก็สนุกอะกับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ซึ่งเราก็คอยอยู่ข้างเขา ตลกไปตลกไปกับเขา
กระเทยไปวันๆ
ก็เลยไปวันๆซึ่งมันช่วยได้จริง
ก็ทำให้เขาคลายเครียดได้
ใช่ไม่เคยเครียดอยู่ที่ตัวเราก็ไม่เครียดเพราะเราเป็นแบบนี้ไงเพื่อนๆเราก็เป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งก็เป็น energy เฟิร์นว่าไม่เกี่ยวกับภาษาหรอกมันเป็น energy ดีๆที่แบบเราส่งให้กันมากกว่า
อย่างนายก็พยายามเรียนรู้ภาษากระเทยวันละคำอย่างเธอต้องไปแบบศึกษากับพี่กระเทยแบบเยอะๆไหม
เขาก็ไม่ได้พยายามเรียนรู้มันเขาโดนบังคับนิดๆอะค่ะเขาต้องฟังหนูก็พูดไปเรื่อยเขาก็ต้องแบบอะไรอะไรเงี้ยอยากเข้าใจ
ใครบังคับเขา แล้วใครบังคับเขา
ไม่มี
เออ
ไม่อีกเรื่องหนึงค่ะพี่ใบเฟิร์นเป็นลูกที่ดีมากๆก็คือเปย์พ่อเปย์แม่
เออ
อะไรนะตีพ่อตีแม่
เธอเปย์แม่
อ๋อที่ว่าตีพ่อตีแม่
เปย์ลูกเปย์
โอ้โห
ลูกกตัญญู
รีบดูมือเลย
ก็จะ
มือเธอใหญ่เหรอ
เออ
มือเธอจะใหญ่เหรอ
ไม่ตีค่ะเปย์
อ๋อเป
เปย์
โอ้
ให้วันแม่แล้วมีแบบ plan อะไรจะเซอร์ไพรส์คุณพ่อคุณแม่ไหมคะพี่
ไม่มีค่ะ
อ้าว
จบเลยเหรอ
ไม่มีเลยเหรอไม่มีเลยเหรอ
มีแผนจะไปเที่ยวกันแต่ว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไร
อันนี้คือยก
เกิดมาซะเดินต่อไม่ได้เลย
อันนี้คือยกครอบครัว
ตอบเองจบเอง
กระเทยช็อตแล้วหนึ่ง
ก็คือไปเที่ยว plan ไปเที่ยวที่ไหน
ไม่บอกหรอก
เ
ไม่อันนี้ไป
เออ
ออ
คือไปทั้งครอบครัวเลยปะ
ไปคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้จัดการ
ไปทั้งครอบ
อ๋อ
ลูกสาวสองคนอยู่แล้วบ้านนี้
ต้องเอาไปด้วย
ต้องไปด้วย
นั่นก็แม่
ใช่แม่เหมือนกันตัวแม่
แล้ว มีแบบนัดทานข้าวกับทางแม่หมูอย่างนี้ไหมคะพี่
อันนี้ก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะให้ระยะเวลาครอบครัวเขาก่อน
เออ
อ๋อเดี๋ยวให้เวลาเขา
อ่ะโอเคนะ
ขอบคุณค่ะ
เสิร์ชค่ะจบค่ะลูกสาวแม่
จบ คันมือมันจะตีใคร
ได้ตังค์
มันจะตีทำไม
ทำไม
อ๋อ
เออ
ได้เงินเหรอ
เธอได้ฉันก็ได้
เธอเป๊ะฉันก็เป๊ะ
ถ้าเธอเป๊ะฉันก็เป๊ะนี่สับใหม่
เออสับใหม่
หรอ
ถ้าเธอเป๊ะ
ใช่ถ้าเธอ
เออสับไป
ถ้าเธอเป๊ะฉันก็
เป๊ะฉันก็เป๊ะ
มันมาจากอะไรอ่ะ
เป๊ะ นางงาม
นาง